บ
จ้าขอโทษทีนะเมื่อกี้อยู่ขอโทษทีค่ะ
ครับครับผมกำลังสวดมนต์อยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เมื่อวาน
เจ๊
อ๋อหนูสวดเสร็จแล้วค่ะพี่นิวพอดีเมื่อกี้พี่โทรมากำลังโทรคุยกับพ่อเขาอยู่พ่อฤาษีนะคะพี่นิว
อ๋อ ครับผม
ขอโทษทีนะหนูไม่ได้ตั้งใจ
ครับไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับ
ขอโทษ
ครับก็เห็นปู่บอกว่าเรียกให้ผมเรียกเจได้ไหมครับหรือให้เรียกพี่ครับ
ค่ะ อ๋อได้หมดได้หมดพี่นิวหนู
ครับครับ
มันสว่างไปหรือเปล่า
ครับ
อ่าได้
อืมครับพอดี
ได้เรียกอะไรก็ได้พี่นิว
ครับครับ
ค่ะ <chuckles>
เรียกเป็นเจก็ได้เนาะ
เจ๊ปุ๊กพี่ปุ๊กก็ได้ค่ะได้หมด
ครับเจ๊ปุ๊ก <laughs> ครับพอดีเห็นปู่บอกว่าเจ๊อยากมีแนวทางจะแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ได้มาจากหลวงพ่อฤาษีเดินดงนี่นะคะเขาสอนให้เขาให้วิชามา
อ๋อ
แกบอกวิชามา
ครับ
ค่ะ เขาสอนเนี่ยพี่นิวเชื่อไหมเนี่ยฝ่ายทำเป็นพี่นิวขอโทษนะคะ
ครับ
บทที่หนูทำเนี่ยไม่รู้จะกี่เล่มเป็นกี่เล่มอะ
อ๋อครับ
ค่ะพ่อเขาสอนการจากที่เราเปิดกล้องพี่นิว
ครับ ครับ อ๋อก็คือเอาสูตรไปแล้วก็เอาไปปรับแต่งใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะก็คือมาจากที่ว่าเรื่องของเรื่องอ่ะคือตั้งแต่ที่หนูเห็นคุณพ่อมารู้สึกว่าหนูอ่ะถูกใจแกประทับใจคือหลายๆอย่างพี่นิว
ครับ
คือคำพูดของแกชัดเจน หนูพยายามแบบว่าพยายามหาเบอร์พ่อเนาะเมื่อไหร่จะมีพอดีวันนั้นนะพี่ก็เลยแคป <laughs> ก็เลยโทรไปหาพ่อ
อ๋อครับ
พ่อเขาก็ให้คำปรึกษาให้คำอะไรมาดีจากที่ว่า พี่ปุ๊กเนี่ยเคยแบบว่ายังไงพี่นิว เล่นหวยทุกงวดจะเป็นพูดว่าหวยออกใช่ไหม สี่สี่อะไรนะ48
ครับ
ค่ะ
ออก38ซื้อ22หวยออก21คือเฉียดไปเฉียดมาทุกงวดเลยค่ะพี่เฉียดมาเฉียด
ค่ะ
อ๋อ
ไปเฉียดไปเฉียดมาทุกงวด ก็เลยโทรคุยกับพ่อว่าทำไมลูกเป็นอะไรก็ไม่รู้ทำไมถึงซื้อหวยเฉียดไปแล้วก็เฉียดมา เขาก็บอกว่าเอาอย่างนี้นะลูกนะ ไปจุดธูปกลางแจ้งดู พี่ก็ไปจุดที่กลางแจ้งนี่แหละ
ครับ
พอหลังจากจุดมาแล้วก็ จริงนะพี่ถูกมาตลอดเลยอะ
อ๋อครับ
อืมค่ะ
ถูกตลอดเลยแล้วพอเราถูกมาใช่ไหมพี่นิวเราก็เอาเงินมาบูชา
ค่ะ
คือว่าเงินตรงนี้ที่ได้มาถึงว่าเราให้กับเทวดาไปใช้ก่อน
ครับ
แล้วพอจากนั้นบูชา3 วันใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ เอามาใช้กับให้กับคนเราไปทำบุญพี่นิว
ครับ
ค่ะ
เราไปทำบุญแล้วก็มาใช้ในครอบครัว
ครับ
คือ ที่ประทับใจคือว่าคือสูตรตรงเนี้ยพี่นิวจะไม่มีใครจะให้เราง่ายๆนะ
ครับ
ไม่มีนะพี่นิวไม่มีจะมาให้นะ คือท่านคงจะดูเราแล้วนะเนาะว่าเราเป็นคนยังไงยังไงอย่างเงี้ย
อ๋อครับผม
ค่ะ
อืม
แต่แกยอมรับไปนะว่าแก สุดยอดสำหรับพี่เนาะแกดูดวงให้พี่วันนั้นเนี่ยพี่ก็ไม่เชื่ออีกนะซื้อหวยแล้วไม่ถูกพี่นิวเชื่อไหมจนพี่
ครับ
สวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนึกขึ้นมาได้ลอตเตอรี่
ครับ
ค่ะ
วันแรกเลยที่พี่ถูกหวยอ่ะ ก็จะเป็น4547พี่จำได้ถูกหนึ่งใบ
อ๋อครับ
เลขท้ายสามตัว
ครับ
โอ้ค่ะ
หนึ่งใบ ค่ะถูกจากนี้แหละที่พ่อเขาดูดวงให้
ครับ
พ่อฤาษีเดินดงนี่แหละสูตรคำนวณของเขาแม่นนะ
อืมครับ อ๋อแล้วของเจ๊ที่เอาสูตรไปของปู่ไปทำเนี่ยเลขตัวเลขออกมาคล้ายกันไหมครับเจ๊
เป๊ะเลยหลักฐานมีพี่นิวเป๊ะมาก
อ๋อ
เป๊ะเนี่ยอย่างงวดนี้ก็เหมือนกันพี่นิวมันเยอะมากเลยเนาะ
ครับ
เนาะเนี่ยเข้ากัน27เป๊ะ
ค่ะ
อ๋อครับ
คือ พ่อเขาจะเปิดกล้องแล้วก็จะสอนคือหนูจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งพี่นิว
ครับ ครับ
เอาตัวนี้มานี้นะลูกนะเอานี้มาใส่ตัวนี้นะลูกนะเอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้นะลูกนะ
ครับ
แล้วก็คำนวณเอามันได้ไหม เป๊ะ
อ๋อ
งวดที่แล้วก็ถูกงวดที่แล้วถูก63 แต่หนูกระดก6กระดกเป็น9ใช่ไหมคะกระดกเป็น6ก็
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะ
ถูก
อ๋อครับ
100
ครับ
ได้10,000
อ๋อครับครับ
ค่ะ
อืมก็คือเจ๊นี่ก็ถูกมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
คือตั้งแต่ที่พ่อ บอกให้พี่ไปจุดธูปแล้วก็ให้เอาตังมา ให้กับเทวดาใช้ก่อน
ครับ
ค่ะ
ทุกงวดเลยไม่เคยพลาดพี่นี่เรื่อง
อ๋
อืม
จริงนะ
ค่ะ
ถูกทุกงวด
อ ครับ
งวดเลย
อืมครับ
หนูจะบอกว่า เก่งแต่บางงวดของพ่อแกก็หลุดใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
หลุดบางงวดแต่ของหนูว่าไม่หลุด
อ๋อ
งวดพ่อก็หลุด
ครับผม
หลุดไม่ของพ่อเนี่ยก็เลยบอกว่า ก็ไม่เคยเจอนะพี่นิวหนูพูดตรงๆนะว่า
ครับ
ให้สูตรเรามาคือโหพ่อเขายอมให้สูตรได้เนาะ
ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเนี่ยสูตรเนี้ยพ่อให้ลูกนะแล้วลูกก็ไปคำนวณเอามันตรงกับพ่อไหมมันใช่ไหม
ครับ
คนสุดท้ายทำแล้วสูตรเดียวกันใช่
อ๋อครับ
บางสูตรก็ คำนวณจากเครื่องคิดเลขก็ตรงกับพ่อ
ครับ ครับ
แต่งวดเนี้ย ตรงคือ27พี่นิว
อ๋อครับครับ
แล้วที่พ่อก็ให้ก็มีเลขไอ้อะไรของพ่อที่เขาให้อีกนะเขาให้เลข รู้สึกว่าจะเป็น26ใช่ไหมคะพี่
ครับ
6นี่เครื่องคิดเลขจากเครื่องคิดเลข แล้วก็25ก็รู้สึกเป็นสูตรคำนวณของพ่อ
ครับ
แล้วก็45เครื่องคิดเลข
อ๋อครับ
พูดถึงว่าสูตรของพ่อก็ คือใช้ได้นะคะพี่
ครับผม อืมอ๋อส่วนใหญ่ของเจ๊แนวทางที่เจ๊ไปซื้อถูกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นในสูตรคำนวณอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคำนวณของพ่อหรือสี่เดินดงนี่แหละค่ะพี่สูตรคำนวณเป๊ะๆนะแต่
ครับ
ค่ะ
มันก็มีบ้างแต่เราก็ต้องซื้อกลับไปแล้วต้องคิดว่ากระดกหัวด้วยค่ะพี่ใช่ไหมอย่าง9เป็น6อย่างนี้
อืม ครับ
อะไรอย่างนี้ค่ะพี่โย
อืมครับ อืมเจ๊ได้เอาความฝันมาประกอบกับเลขสูตรคำนวณไหมครับ
ค่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ส่วนมากก็ไม่มีจะได้สูตรคำนวณจากพ่อโดยตรงเลยค่ะพี่นิว
อ๋อครับ
ค่ะ
สูตรคำนวณจากพ่อโดยตรงๆเลยส่วนมากจะไม่ได้ฝันนะคะ
ครับ
ทำโดยตรงๆจากพ่อนี่แหละ
อืม
ค่ะ
โดยตรงๆค่ะ
ครับครับ อืมก็คือมีเหมือนของปู่เลยใช่ไหมครับก็คือบนล่างอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป๊ะเลยพี่
อ๋อครับครับผม
เป๊ะทุกงวดใช่
อืม
ใช่เลยครับพี่ใช่
ครับครับมี
ค่ะ
เป๊ะคือคำนวณใช่แล้วคำนวณด้วยเครื่องคิดเลขใช่
ค่ะ
ตู่ถึงนับถือท่านว่าทำไมเนาะแกถึงให้เราถ้าคนอื่นแกจะบอกเลยใช่ไหมครับพี่
ครับ
ค่ะ
สุดยอดอะ
อืมครับอาจจะมีบุญร่วมกันก็ได้เนาะเจ๊ <chuckles> ครับ
ใช่ค่ะพี่นิวเพราะว่ามันทุกงวดเลยสังเกตเพราะว่าหวยเนี่ยจนคนที่ว่า เราซื้อเขายังพูดเลยว่า ทำไมหวยเฉียดไปเฉียดมาเนาะ
ค่ะ
บางทีเนี่ยอย่างลอตเตอรี่พี่ก็ซื้อหลายใบอยู่ซื้อเยอะ เยอะมาก
ครับ
ค่ะ
อืม อืมของงวดนี้ของเจ๊มีตัวไหนบ้างครับผม
พี่เน้นๆก็คือรู้สึกว่าจะเป็น72ค่ะ72แต่สำหรับหนูจะเล่นบนและเล่นล่างนะไม่เน้นว่าเอาล่างอย่างเดียวไม่เน้น
อ๋อครับ
แล้วจะเป็น 6446 9449
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็สูตรคำนวณของพ่อ62
ครับ
ข้างบนแต่ต้องกลับนะคะพี่นิว
อ๋อครับ
ต้องกลับด้วยคือหมายถึงว่าเลข6กับเลข9เนี่ยตัวสำคัญมากๆเลยค่ะพี่นิว
ครับ
สำคัญใช่ค่ะ
อืม
แล้วเลขของพ่อก็มี 52แล้วก็45
ครับ ครับ
ตรงกันสูตรคำนวณ
อ๋อครับ
แล้วก็ 7รู้สึกว่าเอ๊ะ71ไม่น่าจะใช่7 7 7 2 2 7นี่แหละค่ะพี่นิว
ครับ
ค่ะ7227นี่แหละค่ะแต่ที่หนูจะซื้อหนักหน่อยคืองวดนี้รู้สึกว่าจะเป็น27 64 46
ครับผม อ๋อ ครับ ครับ
94 49ค่ะ
ครับ
ที่หนูจะซื้อเยอะหน่อยแล้วก็หนักหน่อยคืองวดนี้
อืมครับผม
เพราะว่าตรงกับของพ่อสูตรคำนวณเดียวกันค่ะพี่นิว
ครับ อืมตัวไหนตัวไหนเจ๊หยิบลอตเตอรี่ไว้เยอะที่สุดแล้วครับตอนนี้
คำนวณเดียวกัน รู้สึกว่าจะเป็น72กับ64ค่ะ 64เมื่อกี้พี่ก็ไปซื้อมาเหมือนกันนะพี่นิวแต่ว่าได้มารู้สึกว่า
อ๋อ อ๋อครับ
ได้มาได้6446นิวแล้วก็ ได้7ได้27 ที่ซื้อมาสำหรับงวดนี้
ครับ อ๋อ โอ้ซื้อไปเยอะเลยเนาะ
มันมีซ้อนข้างในเลยมันมีซ้อนอยู่ข้างในเยอะมาก
ค่ะ
ครับผม
สำหรับงวดก่อนคือไม่ได้นั่นนะงวดก่อน ก็ถูก เดี๋ยวงวดก่อนเยอะมากพี่งวดที่แล้ว
ครับ
เยอะมาก
โอ้ครับ
อืมค่ะ
งวดที่แล้วเยอะมากเลยค่ะพี่นิวงวดที่แล้วค่ะ
อืมครับ ครับครับ
แต่อันเนี้ยซื้อมาคือว่าที่ชอบก็คือเลข27 72
ครับ
64 46
ครับ
ค่ะ
94 49ที่หนักหน่อยนะคะพี่นิว
ค่ะ
ครับ
แล้ว
ชอบมาก
ครับ
ตัวรองมีตัวไหนบ้างนะคะ
ถ้าตัวรองของปุ๊กก็จะเป็นรู้สึกว่าจะ64 46ค่ะพี่64 46 94 49ค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นของพ่อ62 26ที่ว่าสูตรตรงกันทำจากเครื่องคิดเลข
ครับ
แล้วก็สูตรคำนวณของพ่อก็จะเป็น2552
ครับ
4554แต่หนูไม่เน้นนะคะว่าล่างหรือบนหนูแทงหมดแล้วต้องกลับด้วยนะคะพี่นิว
อืมครับผม
หนูจะไม่เน้นว่าตัวนี้แทงล่างหนูจะไม่เน้นค่ะ
ครับ
หนูจะไม่เน้น
ครับ
ก็จะเอาคือว่าทั้งบนทั้งล่าง
อืมครับเพราะว่าลูกกลมๆเนาะไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนเนาะ ครับ
ใช่ค่ะถ้าเกิดเราซื้อล่างเน้นล่างเยอะงั้นถ้าออกข้างบนเราก็เสียดายนะคะพี่นิว
ครับใช่ครับ
เสียดายมากๆเลยเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ว่าวงล้อเขาหมุนอะไรไว้บ้างพี่ใช่ไหม
ครับ
ความมั่นใจเอาทั้งบนและข้างล่างดีที่สุด
ค่ะ
อืมครับผม
แล้วก็คือประทับใจแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาเจอพ่อฤาษีเดินดงทำให้เรามีชีวิตที่ดี
ครับ ครับ
ในการแทงหวยเอ้ยขอโทษนะคะพี่ซื้อหวยถูกทุกงวดเลยตั้งแต่บูชาไหว้ พ่อจะบอกเลยว่าการแจ้งกี่ดอก ศาลพระภูมิกี่ดอกเจ้าที่กี่ดอก อย่างเงี้ยพ่อจะบอกหมด
อืมครับ
ตั้งแต่นั้นนะไม่เคยซื้อหวยที่ไม่ถูกถูกทุกรอบ
อืมค่ะ
อ๋อครับก็คือ
ทุกรอบจริง
ครับเอาเคล็ดลับ
ก็หลักฐานการซื้อหวยดี
ค่ะ
อืมครับ
อะไรนะคะพี่
ก็คือว่าเอาเคล็ดลับของปู่ฤาษีมาใช้แล้วก็ถูก
ใช่ค่ะใช่เพราะหนูก็
อืม
ทำไมเราซื้อหวยเนาะพี่พูดแล้วก็พูดอีกอย่างงวดที่แล้วเราซื้อ48หวยออก38เราซื้อ22หวยออก21มันเป็นอย่างเงี้ยเฉียดไปเฉียดมาหนูก็พอดีมันมีเบอร์แคปจากที่ว่าพี่ลงของพ่อไว้ก็เลย
ครับ
ค่ะ
โทรไปหาท่านแกก็ดูดวงให้ว่าพ่อขอดูมือหน่อย
ครับ
พ่อขอดูใบหูหน่อยพ่อขอแกดูแม้กระทั่งว่าหน้าผากว่าหน้าผากอะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนนะ เหมือนปุ๊กเลยอะ
อ๋อ
มีเลขหนึ่งเนี่ยเขาบอกมีเลขหนึ่งที่หน้า
ครับ
อืม
ผากแกดูถึงขนาดแกดูละเอียดถึง
ครับ
ค่ะ
ขนาดนี้นะพี่นิว
ครับ
แต่ว่าดูในกล้องเห็นอยู่นะคะเลขหนึ่ง
ว่าเนี่ยเลขหนึ่งเนี่ยที่หน้าผาก
อืม
ไม่มีคนไหนนะที่แรกหนูไม่รู้หนูจะไป
ค่ะ
ไปทำไงแกบอกอย่าทำนะคือเป็นหงอเฮงที่ดีมากเลยลูกเพราะหนูไม่รู้ไง
อืมครับ
ค่ะ
แกบอกว่าเป็นคนมีอำนาจแกก็ดูหมอแกก็ดูตรงนะดูแม่หนูก็เลยว่าถูกใจแล้วก็นับถือท่านมาก
ครับ ครับ
แล้วแกไม่เคยเรียกร้องนะพี่นิวหนูพูดตรงๆนะ
ครับ
ไม่เคยหนูถูกหนูก็โอนตังค่าขนมให้พ่อเลยหนูแกไม่เคยเรียกร้องแม้แต่บาทเดียว
ค่ะ
อืมครับ
ไม่เคยมาขอว่าให้พ่อเท่านั้นให้พ่อเท่านี้แล้วแต่ใจแล้วแต่ว่าเราจะให้ท่านเท่าไหน
ครับผม
ค่ะ
เท่านั้น
อืมครับ
ค่ะ ก็เป็นนับถือว่าเป็นพ่ออีกคนหนึ่งแล้ว
ครับ
ค่ะ
เคารพท่านมาก
ผม อืมครับปู่ก็ช่วยคนเยอะเหมือนกันครับตามจากที่แกเล่าให้ฟัง
ค่ะ
อะไรนะคะ
ก็คือปู่ท่านนี่ก็ช่วยคนมาเยอะเหมือนกันครับคนนั้นคนนี้ก็โทรไปขอความช่วยเหลือจากปู่อย่างเงี้ยครับพี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะแกก็ใจดีคนหนึ่งอะเนาะอะไรวันนี้ก็เลยคุยกับท่านแกก็บอกว่าน้องนิวยังติดธุระอยู่ก็
อืม ครับ
ค่ะ <chuckles>
ว่าจะ ของท่านนั่นแหละวันนี้น้องนิวมีธุระเดี๋ยวกลับบ้านครับก็ไปถ่ายน้ำมันเครื่อง
ครับ ครับ ครับผมพอดีเพิ่งมาถึงก็เลยรีบโทรหาพี่เลยครับ <chuckles>
ก็เมื่อกี้คุยกับพ่อนั่นแหละพ่อฤาษีเดินดงไม่รู้ว่าเป็นเบอร์ใครไงเรา
อืมครับ
ก็คิดว่าเราไม่รู้ว่าเนาะ
ครับ
เลย
ค่ะ
ก็โทรไปหาพ่อพ่อก็บอกว่าน้องนิวโทรมา
ครับ
รับสายนะลูกนะบอกว่าจ้าพ่อเดี๋ยวจะรับสาย
ครับ อืมก็คือสรุปแนวทางของพี่ทั้งหมดก็มีแค่นี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะอย่างน้อยก็ต้องคือขอขอบคุณพ่อฤาษีเดินดงมากที่ทำให้ชีวิตของลูก คือว่าจากที่ลูกเคยแบบเรื่องหวยนะพลาดไปพลาดมาพอได้คำจากพ่อมาเนี่ย เป็นคนละเรื่องเลย
อ๋อครับ
ในเนื้อภาพจากที่เราไม่ถูกก็ถูก
ครับ
ค่ะจากที่เราพลาดไปพลาดมาเฉียดไปเฉียดมาก็ถูกทุกงวด
อืม อ๋อครับ
สำหรับพี่เนี่ยนะพี่ปุ๊กเนี่ย
ครับ
ถูกทุกงวดก็แบบดีใจที่ได้รู้จักกับพ่อแล้วเคารพท่าน
ครับ ครับ
ค่ะ แนวทางที่ได้มาก็คือจากพ่อฤาษีเดินดง
ครับ
ค่ะสูตรคำนวณทั้งหมดก็มาจากพ่อ
ค่ะ
ครับ
คนเดียวค่ะ
ครับ อืมโอเคครับ
บางทีโทรไปพ่อได้เลขอะไรอ้าวได้เลขอะไรลูกตรงไปอ้าวพ่อตรงกัน
อื
<chuckles>
มค่ะ
ครับ
ตรงกัน
ครับ
ตรงกันค่ะ
อืมตรงกันก็ดีเนาะพี่เนาะจะได้มีความมั่นใจในตัวเลข
พอเราได้แบ่งให้คนอื่นที่เขาไม่ถูกด้วยไงพี่เขาได้มีโชคมีลาภไปซื้อด้วยกันเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ไปซื้อด้วยกัน
อืมครับ
เราซื้อมากก็ได้มากแต่อย่าไปเด้งเยอะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางที่
ครับ ครับใช่
ค่ะ
เราไม่สามารถจะรู้ว่าเลขอันไหนออกอันไหนไม่ออกมันก็มีผิดแล้วมีถูก
ครับ ครับ ครับใช่
ไม่ใช่
ค่ะ
ครับ
ถูกทุกงวด
ครับ
แล้วถ้าเราคิดอย่างนี้สบายใจพี่นิว
ครับผม
ค่ะ
อืมก็ให้ไว้เป็นแนวทางเนาะพี่เนาะครับจะผิดถูกก็ไม่ว่ากัน
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะผิดถูกไม่ว่ากันแต่ว่าเป็นแค่แนวทาง
ครับผม
ค่ะ
ค่ะแต่สำหรับหนูตั้งแต่ทำจากที่ว่าพ่อให้จุดธูปเนี่ย ทุกรอบจริงๆถูกซื้อเรื่องจริง
อืมค่ะ
อืมครับ
หนูมีหลักฐานในการซื้อ
ครับผม
ค่ะ
มี
อืมครับโอเคครับ
จุดธูปแล้วก็บอกกล่าวแบบว่า
ก็
ขอเปิดโชคลาภอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่ใช่ค่ะพี่แบบว่าเปิดโชคอะไรพี่ว่าเราติดขัดหรือว่าอะไรบังเรารู้
อืมครับ
ค่ะ
บ้างไม่รู้บ้างใช่ไหมพี่
ครับ
จุดธูปครั้งแรกเลยหนูจุดละ36 ดอกพ่อบอกโอ้ยเป็นของสูงนะเนี่ยลูก
ครับ
ถูกไหมพ่อบอกถูกถูก
<chuckles> ครับ
36 ดอกจุดพอลูกจุดตอนต้องไปจุดแล้วก็ไปวางตรงนั้นนะตรงที่ว่า ไม่มีราวตากผ้าไม่ให้มีอะไรพ่อเขาบอกนะ
ค่ะ
ครับ
หนึ่งห้ามมีราวตากผ้า สองต้องวางในที่ที่ว่าควรจะวางใส่กระถางไว้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ไม่ถูกวันนั้นไม่ถูกเลขแต่ถูก3 ตัวลอตเตอรี่
อ๋
3 ตัวท้าย
อืมค่ะ
อครับ
57
อืม
ค่ะพี่
ตรง
ครับครับอืมก็คือยังไงก็ยังถูกเหมือนเดิม อืมครับครับ
ถูกทั้งหมดนี้ก็มั่นใจด้วยว่าน่าจะถูกคิดว่าน่าจะถูกแต่อาจจะมีเลขอื่นอีกเปล่าก็ยังไม่มั่นใจเนาะแต่เลขที่หลักๆที่จะซื้อก็คือว่า
อืมครับ ครับ ครับ
เลข72 27 64 46 94 49นี่แหละค่ะพี่นิวที่
ครับ อืมครับ
ชอบมาก
ครับผม
ๆค่ะ
แล้วก็เลขของพ่อ62 26นี่แหละค่ะ
ครับ อืมครับพอดีเนาะท้ายคลิปเดี๋ยวสรุป
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเลขให้ท่านผู้ชมดูยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ปุ๊กมากๆนะครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ปุ๊กครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โชคดีปีใหม่นะคะ
ค่
ครับผม
ขอให้ยอดวิวของนิวเยอะๆมากกว่า
ะ
ครับ
เดิมนะคะสุขภาพแข็งแรง
ครับผม ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะจ้า
ครับ
จ้า
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของเจ๊ปุ๊กนะคะตัวเน้น 276494 เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ